สามีหล่อโปรไฟล์เริ่ด 4 สามีของเหล่าดาราสาวในวงการบันเทิงไทย ที่แม้แต่ละคู่จะแต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันไปแล้วนั้น ยิ่งคบกันนานเท่าไหร่ก็ยิ่งทำเอาหลายๆคนอิจฉากันหนักมาก เพราะความรักของเหล่าสามีที่มอบให้น่ารักกันมากเลยทีเดียว อีกทั้งหนุ่มๆเหล่านี้ก็โปรไฟล์ดีหล่อเทียบเท่าเหล่าพระเอกจะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 4 น็อตวิสรุตเริ่มเปิดกันด้วยที่คุณพ่อลูกสามอย่างคุณพ่อน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ทายาทพันล้านบริษัทเลเซอร์ไฟฟ้าประเทศไทยจำกัด จบการศึกษาระดับปริญญาตรีวิศวกรรมไฟฟ้าที่ประเทศออสเตรเลีย หลังคว้าใบปริญญาตรีมาแล้วนั้นพ่อน็อตก็ได้บินกลับไทย มาเรียนปริญญาโทที่สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังเรียนจบมาได้ก็เข้ามาดูแลกิจการของครอบครัวดำรงตำแหน่งอยู่ในบริษัทเลเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทยที่มีมูลค่ากว่าพันล้านบาท ด้านความรักกับแม่ชมนั้นได้รู้จักกันจากการที่หวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวของชมพู่ได้เอารูปให้พ่อน็อตดูและก็เริ่มดูผลงานของแม่ชมมาเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เจอได้พูดคุยกันสานสัมพันธ์กันจนถึงจัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่อลังการสมฐานะตระกูลพันล้าน ซึ่งปัจจุบันทั้งสองก็มีลูกด้วยกันแล้วถึง3คน เป็นความรักที่น่ารักกันมากเลยจริงๆ อันดับที่ 3 อาร์มจันสิริไฮโซสุดหล่อผู้เป็นสามีของนางร้ายหน้าสวยอย่างเนยโชติกา ที่แม้สาวเนยนั้นจะเป็นนางร้ายในจอ แต่นอกจอนั้นก็เป็นนางเอกและนางฟ้าของหนุ่มอาร์มกันเลยทีเดียว โดยหนุ่มอาร์มก็ได้ขึ้นแท่นติดโผเป็นไฮโซหนุ่มหน้าตาดีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากเจ้าตัวเป็นบุตรชายของคุณเบญจวรรณมณีฉายทายาทนักธุรกิจแห่งสำนักพิมพ์ภูมิบัณฑิต โดยทั้งสองนั้นได้บังเอิญมาเจอกันแล้วฝ่ายชายเป็นคนเข้ามาจีบพอเห็นสาวเนยปุ๊บก็รู้สึกชอบเลยในทันที ส่วนสาเหตุที่สาวเนยตกลงให้จีบนั้นเพราะอาร์มใช้ชีวิตที่แบบธรรมดาไม่อยากอยู่ในแสงสีอาร์มเป็นคนใจเย็นคุยด้วยแล้วรู้สึกทัศนคติดี ซึ่งปัจจุบันทั้งสองก็มีลูกที่น่ารักด้วยกันแล้วถึง2คนอย่างน้องอาคินและน้องละลิน ซึ่งแม้สาวเนยนั้นจะไม่ค่อยได้รับงานในวงการบันเทิงมากเท่าไหร่นักเพราะหันมาเป็นศรีภรรยาอยู่บ้านเลี้ยงลูกอย่างเต็มที่สามีหนุ่มอย่างอาร์มก็ไม่ทำให้เหนื่อยเพียงคนเดียวช่วยเลี้ยงลูกอย่างเต็มที่ทำหน้าที่สามีได้ดีเยี่ยมมากเลยจริงๆ อันดับที่ 2 ป๊อปนิธิต่อกันที่คุณพ่อลูกสองเช่นเดียวกันอย่างหนุ่มป๊อปที่ได้คบหากับสาวเป้ยปานวาดหลังจากคบหาดูใจกันได้เพียง 8 เดือนทั้งสองก็จูงมือเข้าประตูวิวาห์ไปด้วยกันโดยสาวเป้ยได้หันมานับถือศาสนาอิสลามเหมือนกันกับสามีพร้อมทั้งลดบทบาทสายแซ่บสตาร์หันมาทุ่มเทเวลาให้กับครอบครัวแบบจริงจังจนทั้งคู่ได้มีทายาทมาแล้วถึง2คนคือน้องโปรดและน้องปาลินทำให้ต่อมาหนุ่มป๊อปได้ลาออกจากงานราชการผันตัวเองมาทำธุรกิจเพื่อดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่มีธุรกิจมากมายอยู่ในมือจนได้ขึ้นแท่นเป็นไฮโซเมืองไทยไปอีกคน อันดับที่ 1 พุทธพุทธิชัย ปิดท้ายกันด้วยพระเอกหนุ่มสุดหล่อผู้ครองใจสาวๆมากมายอย่างหนุ่มพุทธที่เจ้าตัวได้คบหากับนางเอกสาวจุ๋ยวรัทยาตั้งแต่เปิดตัวว่าคบกันมาจนถึงหลังแต่งงานมานั้นหนุ่มพุทธก็ยังสม่ำเสมอทุกอย่างไม่ว่าจะความน่ารักความเอาใจใส่และทุกๆอย่างที่มอบให้กับสาวจุ๋ยยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนและปัจจุบันทั้งสองกำลังมีลูกด้วยกันที่ทั้งสองตั้งใจอยากจะมีกันเป็นอย่างมากจนจุ๋ยนั้นต้องยกให้พุทธคือคนที่สำคัญที่สุดที่เลือกคู่ชีวิตไม่ผิดเลยจริงๆ